เคยไปนิพพานจะสอนนิพพานได้ไง เอาง่ายๆเหมือนไม่เคยไปเชียงใหม่อ่ะ จะไปยังไงอ่ะ เห็นไหมเอามาไปดิเอาก็ไปทางบกทางน้ำทางเรือทางอะไรไปทางไหนอ่ะ ใช่ไหม ก็ไปได้เหมือนกัน แต่มันตรงมันอ้อมมันวุ่นวายหลายอย่างมันช้ามันเวลามากมายอะไรใช่ไหมคุณจะไปยังไง จะไปยังไงแบบพุทธะ ใช่ไหมไม่ใช่ไปแบบมาร ไปแบบกิเลสมันก็พาหลงเข้าดงเข้ารกเข้าป่าป่ารกชัดไปหมด ไม่รู้กี่ร้อยกี่หมื่นกี่ปีกี่แสนชาติกี่ล้านชาติที่เขาไปเขาก็ไปกันถูกแล้วไม่ใช่ผิดนะท่านอาจารย์แต่ว่ามันไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่ล้านชาติ เข้ารกเข้าพงเข้าป่าเข้าไปป่ารกชัดเข้าไปลงน้ำลงทะเลขึ้นภูเขาไป ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ทางไม่รู้มันจะไปถึงเมื่อไหร่ ใช่ไหมไม่ใช่ทางพระองค์พระองค์ก็เป็นเครื่องบินเลยต้องย่นระยะทาง บินตรง45 นาทีถึงเลยเชียงใหม่กรุงเทพ ใช่ไหมแต่ท่านอาจารย์เรียนมรรคกันเนี่ย เร็วสุดก็แค่1 ปีเองไม่ใช่เหรอ
เจ้าค่ะท่านอาจารย์ปีสันติเจ้าค่ะ
พิสูจน์มาแล้วท่านอาจารย์ นฤมล
อันนั้นไปเถอะ
ใช่ไหม
ไปวัดไป
ปีเดียว
เจ้าค่ะ
นั่นแหละนั่นก็ถือว่าเป็นมาตรฐานแล้วนะเนี่ย1 ปีถ้าถามว่าถ้าไปบอกใครก็จะเชื่อไหม1 ปีบรรลุ นะ บรรลุพระอรหันต์สักกี่นาทีไม่ได้จะต้อง
เรากราบสาธุถ้าไปเล่า
ไป
กับคนที่เขาไม่ได้มาเดินมาไม่มารู้ธรรมพระองค์นี่เขาจะบอกว่าโกหกเป็นไปได้ยังไงจะเป็นอย่างนี้นะจะปามาสไปอีกเลยนะเจ้าค่ะท่านอาจารย์เขาจะไม่เชื่อหรอก
ก็นี่ไงถ้าไปคุย1 ปีบรรลุพระอรหันต์ใครจะเชื่อแล้วยังเป็นผู้หญิงเลยนะ ปุถุชนเลย ถูกไหมใครจะเชื่อ แล้วท่านอาจารย์โอ้ท่านอาจารย์5 6 7 ปีกัน แต่ทำไมท่านนฤมล ทำไมท่านอาจารย์นฤมล ก็บอกแล้วว่าหลังจากทำมรรควิธีเสร็จ ใช่ไหมมรรควิธีเป็นลำดับลำดับลำดับก็ทำไล่มาไล่มาไล่มาต่อเนื่องมา จนกระทั่งเสร็จพอเสร็จปุ๊บผลออกทันที เนี่ยทำวิเศษ แม่เป็นธรรมวิเศษจนกระทั่งถึงผลวิเศษได้ แต่เป็นธรรมวิเศษแล้วเกิดคุณวิเศษแล้วก็พ้นวิเศษเนี่ยธรรมของพระองค์ ก็ทำได้ไง มันเป็นมีข้อพิสูจน์ไง มีองค์แท้ๆองค์เป็นๆที่มีชีวิตอยู่
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมแล้วมีหลักฐานการเดินมรรค อยู่ในไลน์กันหมดอ่ะ แต่ละพระองค์อ่ะ ไม่ใช่อุปโลกขึ้นมาคลิปก็มี ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็น สิ่งที่ยืนยันให้ได้ว่าของแท้มีอยู่ของแท้ของแท้ ใช่ไหมท่านอาจารย์
ผมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ก็เป็นเรื่องดีนั่นแหละ แต่น้องข้าวโพดเป็นไงได้จากภาษาบ้างหรือยัง
ยังไม่ได้มานั่ง เหมือนแต่ก่อนเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ จากงานเยอะหรือติดซีรีส์อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ ก็แต่เห็นแต่ ตอนนั้นตอนที่ข้าพเจ้าปฏิบัติใหม่ๆนะข้าพเจ้ายังสอนไม่ได้ยังไม่ได้โอ้ยอยากมานั่งข้างๆอยากมาสนใจดับผัสสะ ตอนนั้นกับตอนนี้อันละอย่างเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ตอนนี้ข้าพเจ้าพร้อมแล้วแต่เขามาไม่พร้อมเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ก็มาไง
เจ้าค่ะ
เรียกว่าตั้งว่ามานั้นมาแล้วก็ต้องสิงกายไม่ให้ปฏิบัติ เพราะนั้นอยู่ที่ใครอยู่ที่ท่านอาจารย์จะต้อง ดูแล้วก็ใช้เทคนิค ในการที่จะค่อยๆทดลองค่อยๆสอนทีละนิด อาจจะมาตั้ง ถ้าได้นั่งสมาธิสักพักมันก็จะติดสมาธิก็คือติดธรรมในการปฏิบัติแต่ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้หรอก นะครับ เนื่องจาก ไม่มีอนุสาสนีปัญหาเพราะต้อง ช่วงแรกต้องอะไรต้องเปิดประตูไม่ทำก่อน ถ้าไม่เปิดประตูไม่ทำก็เหมือน สภาวะของผู้เดินมรรค ยังถูกครอบงำถูกบังคับอยู่ ไม่สามารถแสดงอะไรได้ผู้เดินมรรคไม่สามารถจะออกมาจากที่ตั้งได้ ใช่ไหมพอให้อยู่ปลายจมูกผู้เดินมรรคก็ไม่ได้อยู่ปลายจมูกไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน ใช่ไหมหาที่อยู่ยังไม่เจอเลย ถ้าจะไปอยู่ตั้งอยู่ที่ปลายจมูกตั้งไม่ได้สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์สำรวมไม่เป็นสำรวมไม่ถูก นั้นจุดแรกคือต้องเปิดประตูไม่ทำก่อน นะแต่ก่อนจะเปิดก็คือต้องให้ดับผัสสะให้ได้ก่อน อันนี้จุดหลักเลย งั้นถ้าดับผัสสะยังไม่ได้เปิดไม่ได้ แล้วก็ยังดับผัสสะไม่ได้ก็คือยังไม่มีการน้อมใจเชื่อ พระองค์ อันนั้นต้องน้อมใจเชื่อพระองค์ ต้องมีศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหว อยู่ในระบบไหน มาอยู่ในระบบธรรมที่ให้ไว้ ใช่ไหมในโอวาทะ ผู้ที่เคยปฏิบัติมาแล้วหรือยังไม่เคย เคยมาแล้วว่านั่งได้แล้ว1 ชั่วโมง ใช่ไหมก็เอาฟังคลิปไป คลิป เริ่มต้นการปฏิบัติเพราะฉะนั้นคลิปที่เริ่มต้นทั้งหมด ควรจะเป็นคลิปของท่านอาจารย์นฤมลท่านเดียว แต่ตอนนี้ปัญหาคือ คลิปเนี่ยจะไปหากันยังไง ใช่ไหมเพราะว่า ท่านบุตรธิดาไม่ได้แยกรายละเอียดไว้ว่าเป็นคลิปที่ตามกัน เพราะนั้นก็ต้องย้อน1 ปี เริ่มตั้งแต่ ไปเปิดโกดังตั้งแต่9 กันยาและท่านไปผ่าตัด แล้วจะนั่งไล่กันยังไง <laughs> ถ้าเจ้าคิดออกมาได้
เจ้าค่ะ
ถูกไหม
สาธุ
นี่เป็นเรื่องยากนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เริ่ม